โรงหนังนี่เบียดกันจนเหยียบกันตายเลยเวลาโรงหนังนี้ขายดีมากค่ะทุกคนต้องไปดูหนัง
โอ้โห อืม ถ้าย้อนกลับไปแบบ30 ปีที่แล้วเนาะมันจะมีย่านดังๆอย่างปัจจุบันเนี้ยย่านดังๆก็อย่างแบบทองหล่อเอกมัยพระรามเก้าตอนนี้ก็กลายเป็นเศรษฐกิจใหม่ละของกรุงเทพสยามสีลมเมื่อก่อนมันเป็นยังไงบ้างอะ
เมื่อก่อนวัยรุ่นเขาจะเที่ยวกันก็แค่สยามสแควร์โรงหนังนี่เบียดกันจนเหยียบกันตายเลยเวลาจะดูหนังทีตีตั๋วล่วงหน้าเป็นชั่วโมง2
โอ้โห
ชั่วโมงก่อนที่หนังมันจะฉายนี่
อืม
ต้องไปจองตั๋วเรียงคิวอย่างกับเหมือนเปิดโรงทาน
ก็คือด้วยความที่มันมีน้อยแหละคนก็เลยแบบวัยรุ่นทุกคนก็ต้องหาที่ไปเที่ยว
<laughs> ใช่ และ ใช่แล้วโรงหนังนี้ขายดีมากค่ะทุกคนต้องไปดูหนังแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่สยามซื้อเสื้อผ้าก็แฟชั่นก็ประตูน้ำแล้วก็ที่สยามแต่วัยรุ่นน่ะชอบไปซื้อเสื้อผ้าที่สยาม
อืม อืมแสดงว่าจริงๆสยามก็เป็นแหล่งแฟชั่นแบบตั้งแต่ยุคแต่ไหนแต่ไรมาสยามก็ยังเป็น
ค่ะ ยุคตั้งแต่ม้าวัยรุ่นเลย
อืมแสดงว่าทำเลสยามตอนนี้ก็คือแบบด้วยความที่ไปไกลมากมีห้างอะไรเกิดขึ้นเยอะมากมายก็ยังคงเป็นจุดที่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
HouseWhattt Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจวงการอสังหาแบบไม่ขายของแต่ขายความจริงใจค่ะ